สวัสดีครับผมแซ็ก แชแนล นะครับผมก็วันนี้อยู่กับ เจ้า SUMITOMO นะครับผม S หกสิบ นะครับผม ก็เป็นรุ่นรุ่นทวดแล้วนะครับ มาดู เล็กพริกขี้หนูนะครับผม ก็ คนขับบอกว่าได้แปลงชุดแพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอาของฮิตาชิมาใส่นะครับ ก็ชุดแพรเดิมก็ไม่ได้ใส่นะครับ เครื่อง เดินเร็วนะครับผม ก็คุณปู่ยังไหวนะครับ หาชมยากนะครับ SUMITOMO รุ่นทวดนี่ หาดูยากครับ ส่วนใหญ่แถวนี้จะเล่นกันฮิตาชินะครับ แล้วก็โกเบ โคมาสุนะครับหลักๆ SUMITOMO ไม่ค่อยมีนะครับผมก็ได้ขายทิ้งไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูท่อของเขานะครับ ก็เป็นงานนะครับ งานปั้นหุ่นตักล่องสวนนะครับเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับท่อเขาเป็นท่อรถกระบะนะครับแล้วมาใส่ โคนะครับ ท่อสวยครับผม ก็เป็นงาน ปั้นหุ่นตักล่องสวน งานเยอะนะครับ หลายแปลงเลยนะผมที่ประมาณ คร่าวๆนะครับประมาณสิบไร่น่าจะได้นะครับ คร่าวๆนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้าผิดพลาดต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ก็ท่อเขาเท่นะครับ ท่อเขาสวยนะครับไม่ได้ท่อเท่ครับท่อเขาสวย ก็เป็นการใส่บุ้งกี กวาดเลนนะครับผม ก็เป็นงานปั้นหุ่นตักล่องสวนนะครับ ชอบท่อเขานะครับท่อเขาสวยดี ก็คนขับก็ฝีมือนะครับ ร่องไม่ใหญ่นะครับร่องเล็กๆนะครับตักล่องสวน ก็แถวนี้เขาจะปลูกชมพู่กันนะครับ กับเอ่อฝรั่ง ดิน ดินแข็งนะครับ ฝีมือนะคนขับ ก็ยังปั้นกันอีกเป็นอาทิตย์แล้วครับ เพราะว่าหลายร่องเลยนะ นี่ก็ทำไปได้เจ็ด เจ็ดแปดร่องแล้วครับ สภาพดินนะครับเป็นดินแข็ง แล้วก็แตกง่ายนะครับ ก็เครื่องเครื่องยังดีอยู่เลยนะครับ เปลี่ยนชุดแพรมาใหม่นะครับ เอาของฮิตาชิมาใส่ ก็หาชมยากนะครับสำหรับ SUMITOMO s หกสิบ ท่อสวยนะครับ ก็ชมกันยาวๆเลยนะครับผม เพราะว่าเป็นงาน สี่วิดีโอนี้จะเป็นงานปั้นหุ่นตักล่องสวนทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมลง ก็สำหรับเจ้า Sumitomo ก็เป็นวิดีโอที่สี่นะครับ ตักล่องสวน โซนคลองใหม่นะครับผม เป็นงานเดิมๆนะครับ ดูกันยาวๆเลยนะ ต้องขอบคุณคนขับด้วยนะครับผม ที่ให้ถ่ายวิดีโอครับ เป็นทีมงานพิรุธแบ็คโฮนะครับผม สำหรับโซนนี้ก็สี่คันแล้วครับ ห่างกันแค่คันละกิโลสองกิโลเองครับ ถือว่าคุ้มนะครับ มาถ่ายครั้งนี้ ผมเองก็ไม่อยากขี่ไกลนะ เพราะว่าแดดมันร้อนแล้วครับ อากาศร้อนนะวันนี้ ว่าน่าจะ วิดีโอนี้ก็น่าจะกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าแดดร้อน อากาศก็ร้อนด้วยนะครับ นี่ก็เริ่มหิวน้ำแล้วนะครับ เรื่อยๆนะครับคุณขับไม่ได้เร่งรีบนะครับ ขับไปเรื่อยๆกับเจ้า Sumitomo หรือว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับ งานเยอะนะครับคันเล็กๆอย่างนี้ ถ้าสำหรับโซนนครปฐมนะครับ ว่างานเยอะครับ เพราะว่ามีแต่ตักล่องสวนงานเบาๆไม่หนัก สำหรับคันเล็กผมว่าโอเคนะครับผม โซนนี้มีแต่คันเล็กๆนะไม่ค่อยมีระดับสองร้อยนะครับเพราะว่างานน้อยนะครับระดับสองร้อย ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายกันบ่อยๆนะครับระดับสองร้อย หาชมยากนะครับ จะย้อนแสงหน่อยนะเพราะว่าอากาศมันร้อนผมก็พยายามหามุมดีๆถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองไปยืนข้างบนดูนะครับ ก็ขึ้นยากนะครับผม ก็เดี๋ยวจะตามดูเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเจ้า SUMITOMO หรือว่าเล็กพริกขี้หนู ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นกันนะแถวนี้ ฝีมือนะคนขับในการปั้นหุ่น ทำคันเดียวนะครับเนื้อที่กว่าสิบไร่ ถึงหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจนะ ถ้าคอมเมนต์มาก็ได้นะครับถ้าใครรู้คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมก็เดาเอานะครับ ก็เอารถ เอาท่อรถกระบะมาใส่นะครับทำให้ แปลกแหวกแนวดีครับท่อสวย ชอบนะครับ ตัวเดินยังแรงอยู่เลยนะครับ ไฟแท็กประมาณ น่าจะประมาณห้าสิบเซนนะครับ ไฟแท็กกว้างนะครับ บูชสลักปุ้งกี่ก็แน่นนะครับ ถือว่าดูแลรักษาดีนะครับผม ก็ชื่นชมครับคนขับ การดูแลรักษาแมคโครนะครับ ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับผม อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ สมบูรณ์ครบถ้วนนะครับ แต่ว่าเล็กไปหน่อยนะครับผม ก็สำหรับ วิดีโอชุดนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็กด Subscribe แล้วก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม กับเจ้า SUMITOMO s หกสิบ นะครับ หรือว่าคุณทวด กับงานปั้นหุ่นนะครับ ตักล่องสวน ในที่กว่าสิบไร่นะครับ ประมาณนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ